ผมนึกถึงอนิงนิรุตนะครับ เป็นเหมือน นักแสดงที่มี character เป็นฝรั่ง คุณแม่กรี๊ดเป็นพระเอกไทยที่คนเดียวที่คุณแม่กรี๊ด เป็นคนที่ชอบเสพในความสวยงาม ของความเป็นผู้หญิงไม่ใช่แค่เฉพาะเรือนร่างนะ ผมว่าฮิปสเตอร์ที่แท้จริงน่าจะเป็นคนแบบนี้คือไม่สวนทางไม่สวนกระแส ไม่ชักจูงคนไปในทางที่ผิดมีแต่ชี้นำทางไปในทางที่เท่และดี รามเกียรติ์มั้งครับ เพราะว่าเป็นหนังสือไทยแรกๆที่ อ่านค่อนข้างจะเยอะด้วยอาจจะเป็นวิชาบังคับด้วยนะครับ ผมนึกถึง เต้ยจรินทร์พรมาเขาคือเน็ตไอดอลรุ่นแรกในที่ผมทันเกิดนะฮะ ทุกคนมีความสร้างภาพอยู่ในตัวเองกันหมดนะครับ จะมากน้อยแค่ไหนและจะเดือดร้อนใครหรือเปล่า แต่ถามว่ามันเลวร้ายไหมไม่หรอก เพราะสร้างภาพเราล้วนแต่สร้างภาพที่ดี มันไม่ใช่เป็นความหมายที่แย่นะสำหรับผมสำหรับการที่ตื่นมาแล้ววันหนึ่งเราก็กลายเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้น แต่อาจจะเป็น ถ้าพูดถึงตามหลักธุรกิจก็คืออุปสงค์อุปทานตรงกันนะครับ คุณอยากเสพเราอยากให้นะครับ เราจัดให้คุณ happy ไม่ได้ชักจูงนะครับ แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ anti